ມວຍຄູ່ນີ້ເປັນມວຍຄູ່ເອກ ມີກຳມະການຍາມເບິ່ງຢ່າງດີ ກຳມະການຍ່າງເລາະໄປເລາະມາຢືນເบิ่ງຢູ່ ມີເຈົ້າຫົວປູກັບເຈົ້າຫົວແຫຼມ ແນ່ ບໍ່ມີໃຜຍອມໃຜເລີຍ ເອົ້າ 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 ກຳມະການບອກວ່າເມື່ອຍແລ້ວ ຫາຍ່າງກິນຫຍ້າກ່ອນ ຫຼຽວກັບມາເບິ່ງ ແຕ່ທັງສອງກໍຍັງບໍ່ມີໃຜຍອມໃຜ ເອົ້າ ເອົ້າ
ฉันมันจนเธอรับได้ไหมแค่รถเครื่องลายไม่ได้แค่เบนซ์น้ำอุ่นฉันไม่เคยเห็นน้ำบ้านฉันเย็นอีตายฉันไม่มีหรอกขอใส่ทองมีแต่สายสิญจน์หลวงพ่อเขามันหาย สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาวสาวลาวมื้อนี้ดาวจะพาทุกคนไปเลี้ยงงัวเบิ่งจากการอ่านุ่งเครื่องแล้วก็คือสิหนีบ่พ้นการเลี้ยงงัวเนาะเพราะว่าปกติก็เลี้ยงงัวทุกมื้ออยู่แล้วเนาะอืมเดี๋ยวปะไปไปไปเบิ่งกันเลยอ่าตอนนี้ดาวอันเอาไปผูกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเอาไปผูกไปล่ามไว้แล้วและเดี๋ยวจะไปย้าย นี่มื้อเช้านี้เราอั่นเอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้วแล้วก็พอดีฝนตกก็เลยขึ้นไปเซาห่มอยู่เทิงแล้วก็จั่งลงมาย้ายมันอีกเทื่อหนึ่งเนาะถ้าฝนบ่ตกก็น่าจะได้ถ่ายอั่นให้เบิ่งแต่เช้าพู้นแหละเดี๋ยวดาวสิพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอ่าลูกหลานลูกหลานของเราอึ๊บมะขามน้อยเนาะอืมบ่ส้มเลยฮะแพ้ตัวนี้เนี่ยหมีเออเนี่ยตัวหมีนี่มีลูกมีลูกน้อย มีลูกน้อยอยู่ ตัวนี้หากะเอามาอั่นหว่าง หว่างปีกายนี้ ตัวนี้หากะมาหว่างปีกายนี้แล้วก็ได้ลูกแล้ว ได้ลูกแล้วเทื่อหนึ่งแล้วมัน แล้วบัดทีนี้ อ่า ฝนตกบ่หรือมันเข้าไปในป่านี่แหละ แล้วลูกมันละตาย แล้วมันหากะได้ใหม่ตัวนี้น่ะ เฮ้ย มา โอ้ ฮู้ขนาด มานี่ มานี่ มาใกล้ๆมา แต่ว่าได้ลูกหลายซอกแล้วตัวนี้ มาตัวต่อมา เฮ้ย ไม่ <laughs> ดื้อตัวนี้น่ะบ่อยากให้เข้าใกล้ ไม่ แน่ ตัวนี้จะเป็น อ่า อุ้ย ตัวนี้จะเป็นงัวอัน เอามาใหม่หากเอามา มาปีนี้คือกันตัวนี้กันนะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ลูกเทื่อ บ่ทันมีลูกหรอกบ่ทันได้ลูกอีก แน่ ดาวเลี้ยง อ่า มีแต่งัวพื้นบ้าน งัวพันธุ์พื้นบ้าน บ่แม่นงัวอัน สายพันธุ์อิหยังต่างๆ เป็นงัวพันธุ์ธรรมดาพื้นบ้านเรา เนี่ย เป็นตัวน้อยๆเตี้ยๆนั่นนี่แหละ คือคนเลี้ยงหั้นนะ โอ้ย มันสิไปกินข้าวแล้วทุกคน เอ้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ อุ้ย มา รอ เจ้ารอตัวนี้ เอ่อ กำลังถือพาอยู่ประมาณ ได้ประมาณอัน ห้าหกเดือนแล้วนี่แหละ งัวเนาะ บางที บางทีคนนั่นสิถามเขาว่างัวถือพาจักเดือน งัวถือพาเก้าเดือนเด้อ และตัวนี้ชื่อว่าลอ ตัวนี้ชื่อลอเป็นหยังจั่งชื่อลอแม่นบ่ทุกคน เพราะว่าตาข้างหนึ่งของลอแม่นเบิ่งบ่เห็น ตาบอดหั้นนะ เอ๊ะ ไปไปไป จะมากินข้าวเพิ่นนี่นะ มา ย่า ไปไวๆไปไวๆ เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย ไป รอ
งัวเถิกขาวตัวนี้ก็หาก็ได้ประมาณสองปี สองปีปลายนี่แหละ แต่ว่าแม่เพิ่นหั้นเป็นไข้ เป็นไข้แล้วก็ตายหว่างช่วงเดือนหลังนี้
ไม่ นี่ทุกคนมันกินหมากอันนี้นะ หมากบกหรือว่าหมากกะบก ซึ่งเวลามันกิน กินแล้วแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งตัวที่มันกินแล้วแล้วมัน มัน อ่า มันถ่ายออกมานะ ไปไสวะ อยู่ไสน้อ นี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ผ่า ผ่าทางในออกมา เออ โอ้ เปื้อน ผ่าทางในออกมาแล้วจะสามารถกินได้อีกเนาะ เดี๋ยวเราปล่อย ปล่อยไว้แล้ว แล้วเราก็ไปนั่ง ไปนั่งท่าหรือว่านั่งเฝ้า เดี๋ยวเพิ่นกินอิ่มเราก็ไล่เมือคอก ย่างถอยหลัง บัดสิเมือเราจึงไปเก็บหมาก หมากบกหรือว่าหมากกะบกเมือกิน อยู่ทาง อั่น ทางบ้านอื่นหรือว่าเมืองอื่นบ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นคือเราบ่
นั่งไปนั่งมากะ เพิ่นตีมวยให้เบิ่งซ้ำนะ แหน่ เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ มวยคู่เอก มีกรรมการยืนเบิ่งอย่างดี ฮะ บ่มีไผยอมไผเลย หัวปู้กับหัวแหลม กรรมการบอกว่า เมื่อยละ เมื่อยเบิ่งละ แต่ทั้งสองก็ยังชนกันอย่างดุเดือด เอ้า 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 หัวปู้แม่นอั่นสีขาว เตี้ยๆ หัวแหลมแม่นสีดำสูงกว่า แน่เมื่อยแล้วนะ เอ้าเอ้าเอ้าแหน่หัวแหลมเฮ็ดแล้ว หัวปู้ใส่คืน โอ้ย หัวปู้บอกว่าแน่เมื่อยแล้ว พักผ่อน แน่ ใจนิ่งๆ ใจนิ่งๆ แล้วไผแพ้ไผชนะบัดนี้ เอ้าเอ้า อืม กรรมการย่างมา ย่างมาตัดสิน ทันใดนั้นหัวปู้แล่นไปหา ไปหากรรมการ ไปชนกรรมการอีก <laughs> หมอหัวปู้เพิ่นว่าไปปรึกษากรรมการซะก่อนแหน่ หันหน้ากลับมาแล้ว เซ็ตเซ็ต โอ้ โดดใส่เลยบัดนี้ โดดเลย ແມ່ນອີ່ຫຼີ แน่
เออ อิหยัง
เพิ่นเมื่อย เขาตีเพิ่นหลายเพิ่นมาฟ้องล่ะ
มา เอา
ໂຕນີ້ເປັນຫົວແຫຼມເມື່ອກີ້ນີ້ເດີ້ ຫຼືວ່າສະເດົາຫັ້ນແຫຼະ
มามามาแน่ เอ๊ะอยากถ่ายรูปก็บ่บอก
ເດ້ ໄດ້ຍິນສຽງອີ່ແມ່ເອີ້ນໄປຮຸບຫຍ້າແລ້ວ ອີ່ແມ່ບອກວ່າ อั่ນ เลาเป็นผู้เกี่ยวแล้วให้เราเป็นผู้ฮุบ
เจ้าหยัดเลยบ่
บ่แหล้ว เวียกไผเวียกมันเนาะผู้หนึ่งเกี่ยวกับผู้หนึ่ง
เอาแล้ว
เพิ่นว่าเวียกไผเวียกมัน เลาเกี่ยวได้หลายแล้วเนาะทุกคน แต่ว่ามันอยู่คันนาตัวอื่น
อันนี้ยังบ่อิ่มบ่
ปล่อยแล้วได้อีลอนี่นะ ปล่อยแล้วได้อีลอนี่
แน่ กำลังสิเมือแล้วเด้อทุกคน
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ ซนไปเลย
ก็ยังสิบ่อิ่มปานใด เพราะว่ายังบ่ทันได้กินน้ำ
แวะกินน้ำค่ะ
นอนนี่ยังลงลงบ่ได้บ่
แม่ งัวงัวงัวแม่หนึ่งนี่ได้จักลูก ได้จักซอก
หัว ก็แล้วแต่ได้สิบสองสิบสามตัวพุ่นแล้วลูกมัน
โอ้ ได้สิบสองสิบสามโต ปีหนึ่งมันมันได้จักโตได้สองโตเนาะ
เออเขาซิปกูแล้ววะเว้ากูบ่เว้าแล้วมึงบ่เคยบ่เลี้ยงงัว
<laughs> ปีหนึ่ง
ก็ปีละลูกพู้นแหละ
ปีละลูก อ๋อ ปีละลูก
บ้าอย่างนี้
<laughs> ได้งัวเฮา อั่น ปีหนึ่งแม่นได้ปีละลูก
มึงเบิ่งมันแพะบ่นี่อีฮักฮัก
แม่หนึ่งหั้นนะ โอ๊ยโอ๊ย อ๋อ
เออ
อ้าว
ตัวนั้นอยากลงกินนะเดี๋ยวเขาตักไปให้กัน
ดาวสิไล่งัวไปผูกก่อนเด้อทุกคน เดี๋ยวมันสิแว่กินข้าวเพิ่น สำหรับมื้อนี้ก็เบิดแล้ว ฝากติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ อีแม่บอกว่ามีแต่ถ่ายมีแต่ถ่าย เรื่องงัวก็ไปกินข้าวพู้นแหล้ว